สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะวันนี้ในห้องเรียนทดลองวิทยาศาสตร์นะลูก
สวัสดีครับ
เราจะเน้นปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นเนื้อหาเวลาคุณครูอธิบายเด็กๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ เราก็จะเน้นเป็นการทดลองปฏิบัติจริงเลย วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทำภูเขาไฟลาวากันค่ะ
อือหือ
อ่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนเนาะ
Go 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 faster! โอ้ย เอาละครับการเรียนรู้สมัยใหม่นะครับก็ไม่ใช่แค่ในหนังสือแล้วนะครับผมเด็กๆจำเป็นจะต้องจับต้องใช้มือจับต้องใช้ตาของตัวเองเห็นนะครับผมในการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทั้งสารเคมีแล้วก็อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับน้องๆพอได้จับได้เรียนรู้ได้เห็นแล้วเขาก็จะจำได้นะครับผมวันนี้ก็แถมเรียนด้วยความสนุกสนานด้วยนะครับผมดูหัวเราะเฮฮากันทั้งห้องนะครับผมมีโอกาสได้ไปเรียนด้วยไปกี่สนุกเลยครับ